ท่านใดที่กำลังมองหาเตานะครับ เตาใหญ่ๆนะครับเหล็กหนาๆทนๆผมแนะนำเตาเหล็กนะครับ เตาเหล็กตัวนี้เลยนะครับใส่หม้อใหญ่ๆได้นะครับ นี่ครับจะนึ่งจะย่างอันนี้ฮะขามันยังเหลืออีกนะครับ ครับดูขา ดูตีนช้างเขาครับยังรองรับหม้อได้อีกเห็นไหมครับถ้าหม้อใหญ่นะครับมันก็จะขยับมาแบบนี้ใช่ไหมครับนี่ ฮะรองรับได้สบายนะครับ นี่ครับ สบายเลย ท่านใดที่กำลังมองหาเตาผมแนะนำ เตาเหล็กครับ นี่ครับ มีปล่องนะครับแล้วก็มีตีนช้างแบบนี้ครับ สำหรับ จะเป็นพวกหม้อก๋วยเตี๋ยวครับ ปล่องตัวนี้ก็จะเป็นปล่องดูดอากาศนะครับ นี่ครับดูดอากาศขึ้นข้างบน แล้วก็ทำท่อหรือว่า มีแป๊บก็ได้มีแผ่นสังกะสีก็ม้วนๆก็สวมเข้าไป เทพันให้ดีนะครับอย่าให้มันอากาศมันหลวมมันจะได้ดูดขึ้นนะครับ ใส่ฟืนได้นะครับใส่ฟืนยัดเข้าไปเลย แล้วก็ใส่ถ่านได้นะครับ ใส่ฟืนได้ใส่ถ่านได้ ก็จะมีหูหิ้วนะครับ หรือจะเป็นหม้อเล็กๆก็ได้นะครับ นี่ครับ ใส่หม้อเล็กก็ได้ ครับร้านอาหารตามสั่งนะครับ ก็ได้นะครับใส่ร้านพวกร้านอาหารตามสั่ง จะเป็นหม้อก๋วยเตี๋ยว หรือว่าจะทำเป็นกระ ใส่หม้อกระทะ ทำร้านอาหารนะครับ ตัวดีมากเลยครับผมแนะนำตัวนี้เลยดีมากเลย ทนทานแข็งแรงนะครับ นี่ดูงานเขาครับ บางท่านก็ใส่เป็น จะเป็นหม้อก๋วยเตี๋ยวหรือว่าจะเป็นหม้อกาแฟ นี่ครับ ใส่ได้หมดเลยครับ เห็นไหมครับ ใส่ได้หมดเลย ครับข้างในก็จะเป็นตะแกรงนะครับผมฮะ เหล็กสองหุนอย่างดีนะครับ อันนี้ก็ฝา เก็บได้นะครับ มันก็ ฟัน ก็จะออกตรงนี้ ฟันไกลนะฮะ มันก็จะทำท่อเข้าไปขึ้นข้างบนนะครับ นี่ ครับพังแล้วพังอีกผมแนะนำเตาเหล็กนี้ครับ ท่านใดที่กำลังมองหานะครับจะนึ่งย่างปิ้งนะครับ ตัวนี้ใส่ฟืนได้นะครับใส่ถ่าน ก็ได้ ครับบางท่านก็ อยากที่จะไปทำ นี่ครับ นี่ หม้อใหญ่อย่างนี้ก็ใส่ได้นะครับ นี่ครับ เพราะว่าเราทำขานะครับ ดูนะเนี่ย เราทำขายื่น รองรับ ก้นหม้อนะครับถ้ามันใหญ่มันก็จะพาดมาอย่างนี้ แล้วพาดมาอย่างนี้ นะครับยกตัวอย่างเช่น หม้อขนาดใหญ่ แล้วก็วางเห็นไหมครับ ก็ใหญ่ยังไม่พอครับเพราะว่าตีนช้างมันยังไม่ได้ทำงานเลยเห็นไหมครับ ถ้ามันใหญ่จริงๆมันก็จะยื่นออกมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ ยื่นมาแบบนี้ใช่ไหมครับ นี่ฮะ ครับแต่อันนี้ ครับแป้นตัวนี้ยังไม่ได้ทำงานเห็นไหมฮะเฉพาะขอบตัวนี้ทำงาน ครับตัวนี้รองรับได้นะครับคุณจะ ทำ ข้าวตุงข้าวต้มได้หมดครับ แล้วก็ใส่ซึงเข้าไปอย่างนี้ เนี่ยครับ ถ้าในที่มีปัญหาเตาพังแล้วพังอีกนะครับผมแนะนำนะครับ เบอร์นี้เลยครับติดต่อสอบถามนะครับ ดูรอบๆครับ มีปล่องอากาศนะครับ นี่ฮะ เหล็กหนานะครับเหล็กหนา เหล็กหนามากเลย นี่ ดูครับ ครับแต่จะไปใส่ ทำกับข้าว อาหารตามสั่งก็ได้ นี่ฮะหม้ออย่างเงี้ยครับ นี่ คือเราออกแบบมาทำให้เป็น นี่ฮะมีเขี้ยวเล็กๆ เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่เห็นไหม สำหรับที่วางหม้อเล็กๆอะครับ มันก็จะมีเขี้ยวรองรับ นะครับจะเป็นหม้อซึงเล็กๆ นี่ เห็นนะฮะคือเราจะทำไอ้ขานี้ รองรับสำหรับใส่พวกหม้อเล็กๆนี่ครับแล้วก็ปิด ได้ ทำงานดีมากๆเลยตัวนี้ครับแนะนำตัวนี้เลย ทนทานแข็งแรงนะครับใช้นานหลายปี นะครับเพราะว่า มันเป็นเหล็กอย่างดีครับที่ นี่ฮะเบอร์ผมนะครับลองเข้าไปดู เพจหุ่นยนต์ชุมแพนะครับเข้า Facebook ของท่านนะครับแล้วก็พิมพ์เข้าไปว่าหุ่นยนต์ชุมแพเราประดิษฐ์หลายอย่างนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาเศษ อะไรรถเก่าเนี่ยนะครับมาประกอบตั้งแต่หุ่นยนต์ไม่ใช่นะเราทำหลายอย่างเลยนะครับทำหลายอย่าง เตาปิ้งย่างอย่างนี้ครับเห็นไหม นี่ฮะแจ๋วเลยครับนี่ ครับ ใส่ฟืนนะครับใส่ถ่าน ได้2ระบบเลย ฟืนใหญ่ๆนะครับนี่อัดเข้าไปเลยมีฟืนเยอะๆเนี่ยฮะอัดเข้าไปเลย นะครับจากพื้นมา20เซนนะครับนี่ ยื่นมาอย่างนี้ครับคุณใส่ได้เต็มที่เลยครับ นี่ผมแนะนำตัวนี้เลย ถ้าอยู่ในบ้านก็เราก็ต่อนะครับ ต่อสังกะสีออกไป